Hi students, welcome back to Crystal Tutor. โอเค หลังจากที่เราติว present simple ปะทะกับ present continuous ไปแล้วเนาะ เรามาเฉลยข้อสอบกันเลยนะคะ หลังจากที่เราทำกันเสร็จแล้ว 17 ข้อนะคะ มาดูกันเลยว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่นะ ข้อที่ 1 ค่ะ I จุดๆ a book about cooking now Now เห็น now ก็รู้แล้วว่าต้องเป็นอะไรคะลูก present continuous นั่นเองเนาะ เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ใช่ไหมคะ ที่มีคำว่า now ตอนนี้แสดงว่าเป็น present continuous เนาะ ก็เป็น subject ประธานตามด้วย verb to be ช่องที่ 1 ก็คือ is am are แล้วก็ตามด้วย verb ing นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ก็ตอบอะไรเอ่ย I am reading นั่นเองเนาะ เป็น verb to be ตามด้วย verb ing เลย present continuous ก็จะได้เป็นฉันกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำอาหารอยู่ตอนนี้นั่นเองเนาะ ต่อไปข้อ 2 I จุดจุด lots of books every year คราวนี้เราเจอ every ใช่ไหม every year ทุกๆปี อ่านหนังสือมากมายเลยทุกๆปี อันนี้เล่าเรื่องแบบไหน อันนี้เล่าเรื่องทั่วๆไปเนาะว่าแบบปกติฉันก็อ่านหนังสือเยอะทุกปีนั่นแหละ แต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้กำลังอ่านหนังสืออยู่ก็ได้ ตอนนี้กำลังนั่งกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค อันนี้เล่าเรื่องทั่วไปเนาะ เพราะว่ามี keyword เป็น every เนาะ ทุกๆเนาะ every year ทุกๆปี เป็น present simple ก็ต้องประธานตามด้วย verb ช่อง 1 ธรรมดานั่นแหละ เนาะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือ es ด้วย แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์หรือเป็น I กับ you กริยาก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ประธาน I บอกไปแล้วเนาะประธาน I กับประธาน you กริยาก็ไม่ต้องเติมอะไรเลย ก็ตอบข้อ 1 เป็นกริยาช่อง 1 read ธรรมดาเลยนะคะ ไม่ต้องเติม s es อะไรเนาะ ถึงแม้ว่า I กับ you จะเป็นประธานคนเดียวเอกพจน์ก็ตามนะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวยกเว้น เราจะใช้เหมือนมันเป็นพหูพจน์นะคะงั้นกริยาก็ไม่ต้องเติมอะไร I read lots of books every year ฉันอ่านหนังสือมากมายเลยทุกๆปีนะคะ เป็นปกติ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ What จุดๆ in the kitchen mom อันนี้มี question mark ด้วย แสดงว่าเป็นประโยค คำถามมันเองนะคะ ก็น่าจะถามเป็นเรื่องทั่วไปหรือถามเป็นเรื่องกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ดีคะ สมมุติว่าถามเป็นเรื่องทั่วไปก่อน ถ้าถามเป็นเรื่องทั่วไปมันก็จะได้เป็นอะไรอะ แม่ปกติแล้วโดยทั่วไปแล้วแม่ทำอะไรในห้องครัว แม่คงตอบมาว่า ซักผ้ามั้งลูก ห้องครัวเนี่ย ปกติแล้วแม่ซักผ้าในห้องครัวมั้ง ก็ต้องทำกับข้าวดิ ในห้องครัวจะให้ทำอะไรเราฮะ อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ใช่ไหมลูก ถ้าถามเรื่องทั่วไปก็อาจจะได้คำตอบประมาณนี้กลับมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราถามเป็นเรื่องกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ล่ะมันก็จะได้เป็นแม่กำลังทำอะไรอยู่ในห้องครัวตอนนี้ แม่ก็คงตอบว่าแบบกำลังทำข้าวผัดอยู่ไงลูกอะไรอย่างนี้ หนูว่าอันไหนที่มัน make sense ที่จะถามมากันคะ ควรถามเรื่องทั่วไปหรือถามเรื่องกำลังเกิดขึ้นดี ควรถามเรื่องกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็น present continuous ดีกว่านะคะ ก็เป็น What are you doing in the kitchen, Mom? ก็คือแม่กำลังทำอะไรอยู่ในห้องครัวดีกว่านะคะ เนาะก็เป็น verb to be ตามด้วย verb ing เลยเนาะ present continuous นะคะ อย่าถามแบบเรื่องทั่วไปเลยนะคะ เพราะว่า โดยทั่วไปก็ต้องรู้อยู่แล้วเปล่าว่าปกติทำอะไรในห้องครัวนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ He จุดจุดจุด breakfast now มาเจอ now อีกแล้วง่ายๆเลย แสดงว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแบบไหนคะ กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้เลยเนาะก็ต้องเป็น present continuous เนาะก็เป็น verb to be ตามด้วย verb ing เลย is having นั่นเอง He is having breakfast now เขากำลังกินอาหารเช้าอยู่ตอนนี้นะคะ Have has เนี่ย ปกติเราไม่ได้แปลว่ามีอย่างเดียวนะคะ แปลว่ากินหรือแปลว่าดื่มก็ได้ ถ้าใช้กับอาหารเครื่องดื่มนะจำไว้นะลูก ต่อไปข้อ 5 ค่ะ She จุดจุดจุด a novel every day. Novel แปลว่านิยายนะคะ มีใครชอบอ่านนิยายไหม โอเค a novel every day every day คือทุกๆวันนะคะ Every day ทุกๆวันอาจจะ every อีกแล้วทุกๆ เป็น keyword ของ present simple ใช่ไหมคะ เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันเนาะ ก็จะได้เป็นเธออ่านนิยายทุกๆวันเป็นปกติเราเรื่องทั่วไปของผู้หญิงคนนี้ปกตินางอ่านนิยายทุกวันเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น present simple ประธานตามด้วยกริยาช่องที่ 1 ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ แบบนี้ she เป็นประธานเอกพจน์เนาะ he she it กริยาช่องหนึ่งของเราต้องเติม s หรือ es ด้วย เพราะฉะนั้นตอบข้อ 1 เลยเนาะ read เติม s เลยนะคะ She reads a novel every day. เธออ่านนิยายทุกวันเลย เป็นปกติ อันนี้เล่าเรื่องทั่วไปของผู้หญิงคนนี้นะคะ ข้อ 6 Be quiet. อันนี้เป็นประโยคคำสั่งนะลูก Be quiet คือเงียบเงียบเดี๋ยวนี้ เงียบเงียบหน่อย The baby เด็กทารกอะไรคะ จุดจุดจุด เขาพูดแบบนี้แสดงว่ากำลังพูดเรื่องทั่วไปหรือกำลังเกิดขึ้นนะตอนนี้คะลูก เงียบเดี๋ยวนี้ เงียบๆนะ be quiet เขาแสดงว่ากำลังเกิดขึ้นนะตอนนี้เนาะเพราะเขาสั่งให้เงียบนะคะ เงียบตอนนี้เลยนะ เงียบๆเดี๋ยวนี้ the baby ก็ต้องเป็น is sleeping นะคะ ก็เป็น present continuous เลย verb to be ตามด้วย verb ing เนาะ The baby is sleeping เด็กน้อยเด็กทารกกำลังนอนหลับอยู่นั่นเอง ต่อไป ข้อ 7 I จุดจุด an essay now essay แปลว่าเรียงความนะคะ เคยเขียนใช่ไหม essay เขียนเรียงความ นะคะ ที่มันต้องมีคำนำในเรื่องสรุปใช่ไหมสามย่อหน้าอย่างน้อย ส่วน now อ่ะ now เจอ keyword now อีกแล้วค่ะลูก now แปลว่าตอนนี้เนาะแสดงว่าก็ต้องเป็น present continuous เลย ก็เป็น I am writing นั่นเองเนาะ verb to be ตามด้วย verb ing เลยนะคะ I am writing an essay now ฉันกำลังเขียนเรียงความอยู่ตอนนี้นั่นเอง ต่อไป ข้อ 8 look พร้อมกับเครื่องหมายตกใจนะคะ look ก็คือดูสิ ดูนั่นสิอะไรอย่างนี้ แสดงว่าเรื่องเกิดขึ้นแบบไหนลูก เล่าเรื่องทั่วไปหรือกำลังเกิดตอนนี้ กำลังเกิดตอนนี้ดิไม่งั้นบอกให้ดูทำไมล่ะ look แสดงว่าให้ดูตอนนี้เลย ดูนั่นสินะคะ ส่วนใหญ่อะไรที่มันตกใจตกใจเนาะมักจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้เนาะ เพราะไม่มีใครตกใจทั่วไปหรอกเนาะอันนั้นหัวใจวายพอดี ถ้าตกใจเป็นปกติทั่วไปตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะต้องตกใจแค่ตอนนี้พอแล้วนะ The dog อะไรคะจุดจุดจุด with the doll ก็ present continuous ก็ต้องเป็น verb to be ตามด้วย verb ing ใช่ไหมน้องหมามีกี่ตัวลูก น้องหมามีตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เป็น is เนาะตอบข้อ 2 เลยนะคะ is playing นั่นเอง ปากกา teacher ไม่ติด อ่ะ ติดละ is playing with the dog น้องหมากำลังเล่นอยู่กับตุ๊กตานี่ ดูนั่นสิ น้องหมากำลังเล่นอยู่กับตุ๊กตา มันน่าตกใจตรงไหนเนี่ย ต่อไปข้อ 9 ค่ะ I จุดจุดจุด to work now goodbye bye bye goodbye โอเค now เจอ now อีกแล้วนะคะ now แน่นอนว่าก็ต้องเป็น present continuous เนาะ เพราะงั้นก็ต้องเป็นอะไรคะ present continuous verb to be ตามด้วย verb ing ใช่ไหมเพราะงั้นก็ตอบข้อ 2 นั่นเองนะคะ I am going to work now ก็คือฉันกำลังจะไปทำงานแล้วนะตอนนี้ บ๊ายบาย goodbye ไปข้อ 10 I จุดจุด Japanese food ฉันอะไรคะ อาหารญี่ปุ่น อ่ะ แต่ละข้อมีอะไร love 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 am loving นะคะโอเคทุกข้อเป็นคือรักใช่ปะฉันรักอาหารญี่ปุ่น ฉันชอบอาหารญี่ปุ่นมากอะไรอย่างนี้ อ่ะ รักชอบเป็นการบอกอะไรลูก รักหรือชอบเป็นการบอกอารมณ์ความรู้สึกใช่ปะ นี่อารมณ์ความรู้สึก นี่ไง like love hate อะไรพวกนี้ เราจะไม่ใช้เป็น present continuous นะคะ เราจะใช้เป็น present simple เท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องใช้เป็น present simple subject ตามด้วย verb ช่องที่ 1 ธรรมดาเนาะ ประธาน I กับ you กริยาก็ไม่ต้องเติมอะไรเลย ก็ตอบ love ธรรมดาเลยนะคะ I love Japanese food ฉันรักอาหารญี่ปุ่น ฉันชอบอาหารญี่ปุ่นมาก ต่อไปข้อ 11 look ดูนั่นสิ มาอีกแล้ว look ดูนั่นสิ แสดงว่าเรื่องกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้เลย ไม่งั้นคงไม่ตกใจนะคะคนเราเขาตกใจกันณตอนนี้เนาะ ไม่ใช่ตกไป ไม่มีใครตกใจโดยทั่วไปใช่ไหมคะ เขาก็ตกใจแค่ตอนนี้แหละ look ดูนั่นสิ ก็ต้องเป็น present continuous เนาะ she อะไรคะ she is singing นั่นเองเนาะ present continuous verb to be ตามด้วย ing she is singing French song เธอกำลังร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสอยู่นะคะ เก่งจัง ต่อไปข้อ 12 Peter usually จุดๆ basketball in the afternoon usually เราเจอ usually ค่ะ usually เป็น keyword ของอะไร นี่ไง usually มักจะเป็น keyword ของ present simple เนาะ ใช้กับเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนะคะ มักจะทำอย่างนั้น มักจะทำอย่างนี้เนาะ เป็นปกติทั่วไปในชีวิตประจำวัน ก็ประธานตามด้วย verb ช่องหนึ่งเนาะ แล้วถ้าประธานเป็นเอกพจน์ ซึ่งตรงนี้ประธานเอกพจน์ไหมคะปีเตอร์ ปีเตอร์ประธานคนเดียวเนาะ ปีเตอร์คนเดียว ก็เอกพจน์ เพราะงั้นกริยาก็ต้องเติม s หรือ es ก็ตอบข้อ 4 เลยนะคะ play เติม s เลย Peter usually plays basketball in the afternoon Peter มักจะเล่นบาสเกตบอลในตอนบ่ายนี่โอเค อันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องทั่วไปของปีเตอร์เนาะ ปกติเขามักจะชอบเล่นบาสเกตบอลตอนบ่าย ไม่เล่นตอนเย็นอะไรอย่างนี้ 13 Nurses จุดๆ after people in the hospital โอเคค่ะ แต่ละข้อเป็น look ใช่ไหม are looking looking looks นะคะ เวลาอยู่กับ after นะลูกจำไว้นะคะ look after อยู่ด้วยกัน มันจะแปลว่า ดูแลค่ะ Look after อยู่ด้วยกันแปลว่าดูแลนะ ไม่ได้แปลว่าดูข้างหลังนะลูก look after เอา look after แปลว่าดูแลนะคะ ประโยคนี้ก็จะหมายความว่า เหล่านางพยาบาลเนี่ยดูแลผู้คนในโรงพยาบาล อันนี้เล่าเรื่องแบบไหนคะ พยาบาลดูแลคนไข้ในโรงพยาบาล ก็นี้ก็เล่าเรื่องทั่วไปใช่ปะก็ปกติพยาบาลเขาก็ดูแลผู้คนคนไข้ในโรงพยาบาล ก็เป็นหน้าที่ของเขา อันนี้เล่าเรื่องทั่วไปของพยาบาลเนาะ อ่ะเล่าเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันของพยาบาลเขา ก็ต้องเป็น present simple เนาะ อ่ะคราวนี้ประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ nurses เติม s แสดงว่านางพยาบาลคนเดียวหรือหลายคน หลายคนเนาะสองคนขึ้นไปที่รู้เติม s เนี่ย ประธานพหูพจน์กริยาต้องเป็นไงคะลูก เติม s หรือไม่เติม ไม่ต้องเติมอะไรเนาะ ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติมอะไรก็เป็น look ธรรมดาเลยเนาะ Nurses look after people in the hospital ก็มาการเล่าเรื่องทั่วไปว่าปกติแล้วพยาบาลเขาก็ดูแลผู้คนในโรงพยาบาลนั่นเอง ไป 14 ค่ะ This girl จุดๆ from France. She is French. เด็กผู้หญิงคนนี้อะไรคะ จุดๆจากประเทศฝรั่งเศส She is French เธอเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ France อันนี้คือประเทศนะ France ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แต่ French อันนี้คือเป็นสัญชาตินะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ ถ้า French จะเป็นสัญชาติ ถ้า France จะเป็นประเทศนะคะลูก France ประเทศฝรั่งเศส French สัญชาติคนฝรั่งเศสนะ โอเค มีอะไรบ้าง coming come comes is coming อันนี้เล่าเรื่องแบบไหนลูก ทุกข้อแปลว่ามาใช่ไหมมาจากประเทศฝรั่งเศส อันนี้เล่าเรื่องแบบไหนคะลูกกำลังเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นเรื่องทั่วไป เล่าเรื่องทั่วไปเนาะของผู้หญิงคนนี้ว่าปกติผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามาจากประเทศฝรั่งเศสนะ ปกติเขาเป็นคนฝรั่งเศสเล่าเรื่องทั่วไปเนาะของผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเป็น present simple เนาะประธานตามด้วย verb ช่องหนึ่ง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์แบบนี้เนาะ this girl เด็กผู้หญิงคนเดียวใช่ไหมกริยาก็ต้องเติม s ตอบข้อ 3 เลยนะคะ This girl comes from France ผู้หญิงคนนี้มาจากประเทศฝรั่งเศสนะ เขาเป็นคนฝรั่งเศสเนาะ ก็เล่าเรื่องทั่วไปว่าปกติเขาเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ มันจะแบบกำลังเป็นคนฝรั่งเศสไม่ได้นะคะ โอเค เป็นการเล่าเรื่องทั่วไปเนาะ 15 ค่ะ He จุดจุด for dinner this evening เขาอะไรคะมี comes is coming come came แปลว่ามาหมดเลยเนาะ ก็คือเขามากินอาหารมื้อค่ำเย็นนี้เนาะ this evening เย็นนี้ เย็นนี้แสดงว่าเล่าเรื่องทั่วไปหรือกำลังเกิดขึ้นแค่ช่วงนี้คะลูก this evening เกิดขึ้นแค่เย็นนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ เขาไม่ได้บอกว่าทุกๆเย็นนี่เขาบอกแค่ว่า this evening เฉพาะเย็นนี้นะเกิดขึ้นแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น เย็นนี้เท่านั้นก็ใช้เป็น present continuous นั่นเองนะคะ ก็ต้องได้เป็น he is coming นั่นเองนะ He is coming for dinner this evening เขากำลังจะมากินมื้อค่ำในเย็นนี้นั่นเองนะคะ 16 I จุดจุด four languages ฉันอะไรคะสี่ภาษา แต่ละข้อมี speak am speaking speaking speaks เป็นพูดหมดเลยเนาะ ก็คือฉันพูดได้สี่ภาษา อันนี้เล่าเรื่องแบบไหนลูกกำลังเกิดขึ้นหรือเรื่องทั่วไป เรื่องทั่วไปของเราเนาะว่าปกติเราพูดได้4ภาษาใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น present simple เนาะประธานเป็น I เพราะงั้นกริยาก็ไม่ต้องเติมอะไรเลย ก็เป็น speak ธรรมดา ข้อ 1 เลยนะคะ I speak four language ปกติฉันพูดได้4ภาษาเนาะนี้เราเรื่องทั่วไปของเรา ก็ present simple ต่อไปข้อ 14 ค่ะ จุดจุด to go out tonight อ่ะ คืนนี้เนาะ ออกไปข้างนอก ออกไปเที่ยวข้างนอกคืนนี้ เป็นประโยคคำถามด้วย มี question mark แต่ละข้อมีอะไรบ้างเนี่ย Do you want? Are you wanting? Are you want? Do you wanting? อ่ะ ทุกข้อเป็น want ใช่ไหมคะลูก want แปลว่าอะไร ต้องการเนาะ ต้องการหมดเลย ทีนี้คำว่าต้องการเนี่ย รู้สึกคุ้นๆไหม นี่ไง want นะคะ ตรงนี้เลย want เป็นกริยาที่บอกอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดใช่ไหม เราจะไม่ใช้เป็น present continuous ถึงแม้ว่าเราจะหมายถึงตอนนี้ขณะนี้ก็ตาม เราจะใช้เป็น present simple อย่างเดียว เพราะฉะนั้นถามโดยการใช้เป็นแบบ present simple ก็ต้องใช้ do does เนาะในการทำมาเป็นประโยคคำถามหรือปฏิเสธใช่ไหมคะ ก็ได้เป็นข้อ 1 นั่นเอง do you want นั่นเองนะคะ ก็ใช้ do does เข้ามาช่วยเนาะเป็นประโยคคำถาม แล้วกริยาก็กลับไปเป็นช่องดั้งเดิมนะคะ Do you want to go out tonight? คุณอยากออกไปข้างนอกไหมคืนนี้เนาะโอเค เป็นไงบ้างคะ 17 ข้อได้กันเท่าไหร่เอ่ย แชร์คะแนนให้ Teacher Grace ดูหน่อยก็ได้นะคะ ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เนาะ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงกันนะคะ โอเค ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดทิ้งทวนนะคะ เกี่ยวกับ present simple กับ present continuous เนี่ยแหละเนาะ Put the words in brackets in the present simple or the present continuous tense แบบฝึกหัดนี้ให้หนูทำประโยชน์ที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ ให้เป็น present simple หรือ present continuous นั่นเองเนาะ หนูก็ต้องดูเองแหละว่าแต่ละข้อ 10 ข้อนี้ ข้อไหนสมควรจะเป็น present simple และข้อไหนสมควรจะเป็น present continuous แล้วมันถึงจะเข้ากับความหมายในประโยคนั้นได้มากที่สุด ซึ่งมันก็จะมีทั้งประโยคคำถามบอกเล่า หรือบางทีอาจจะมีปฏิเสธ หนูก็ต้องดูเองนะคะ ดูตามโครงสร้างเองด้วยนะ อย่างเช่นข้อที่1เนี่ย what แล้วก็มี you do มาให้ right now อ่ะ มี right now มาให้ใช่ไหม แสดงว่าควรจะเป็นอะไรลูก right now ก็ต้องเป็น present continuous สิถูกไหม เพราะ right now แปลว่าตอนนี้กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้เนาะ ถามเรื่องตอนนี้ก็ต้องใช้เป็นอะไรคะ verb to be ตามด้วย ing เนาะ ประโยคคำถามเราต้องเอา verb to be ขึ้นมาไว้หน้าประธานก่อนนะคะ ประธานเขาให้มาเป็น you ใช่ปะ ก็ใช้เป็น are นะ verb to be ก็ใช้เป็น are เลย What are you do ก็ใส่ ing เข้าไปเลยเป็น doing นี่ What are you doing right now? คุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะ แค่นั้นเอง ก็คอยดูเนาะว่าแต่ละข้ออันไหนกำลังเกิดขึ้น หรืออันไหนเล่าเรื่องทั่วไปนะคะ ก็ทำให้มันถูก tense ซะ มีแค่2 tense นี้เองนะคะ ลองทำดูแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะว่าเราทำกันถูกกี่ข้อ เจอกันค่ะ